ใหญ่แล้วก็ได้เจอคน รุ่นใหม่ผู้ประกอบการธุรกิจที่น่าสนใจมากว่าการปรับตัวของคนหาดใหญ่เนี่ย จะต้องดูที่พลังของคนรุ่นใหม่นี่แหละครับคุณปฐมพงศ์นะครับคุณปฐมพงศ์เป็น หนึ่งใน YEC ของหอการค้า
จังหวัดสงขลาครับ
จังหวัดสงขลานะครับ YEC ก็คือ
ครับ
Young Entrepreneur Chamber of Commerce ก็คือผู้ประกอบการรุ่นใหม่
ครับ
คุณเอกทำอะไรบ้าง
ตอนนี้ก็ในฝั่งของ YEC เนี่ยเราพยายามคุยกับว่าอยากจะ develop entrepreneurship ecosystem ครับสร้างระบบนิเวศของการเป็นผู้ประกอบการ
อืม ครับ
โดยมุ่งเน้นให้เป็น adaptive entrepreneur คือสามารถปรับตัวได้ครับเพราะแปลว่าเราไม่ปฏิเสธยุคเก่ายุคใหม่
อืม ครับ อืม
ยุคเก่ามีความเก่าที่เราก็ยังรู้สึกว่าโอ้โหเราคิดไม่ได้ครับ
ครับ
ส่วนเครื่องมือใหม่ๆเนี่ยก็ต้องอัปเดตตอนนี้ก็ทำเรื่องนี้ครับ
อืม ครับ
ส่วนที่2ก็เอกก็อยู่กับในทีมของทีมพัฒนายุทธศาสตร์ของหอการค้าภาคใต้
ครับ
ในการติดตามเรื่องครม.หรือการทำยุทธศาสตร์หรือความต้องการภาคเอกชน
อืม
ในเวทีกรอเนี่ยส่งไปยังส่วนกลางครับ
ครับ
ครับ
มีคนมองหาดใหญ่จากข้างนอกบอกโอ้แย่แล้วเนี่ยเมื่อหลายเดือนก่อนเนี่ยมีป้ายบอกว่าเซ้งขายบอกว่าเศรษฐกิจหาดใหญ่กำลังขาลงแล้ว
ครับ
จริงไหม
จริงๆมันก็ดีนะครับไม่ว่าจริงหรือไม่จริงมันดีครับเพราะว่าผลกระทบจากการที่บอกว่ามีเศรษฐกิจงั้นเนี่ยเกิดความตื่นตัวที่ดี
เออ
เอกไม่รู้ว่าจริงไม่จริงแต่ว่ามันดีครับ
อ่า
และถ้ามองเดียวกันช่วงนี้เอกทำเรื่องการเก็บข้อมูลของภาคใต้ครับ
อืม
เราพบว่าเศรษฐกิจที่ซบเซาเนี่ยมีผลอยู่จริง
ครับ
แต่มันไม่ได้ซบเซาเพราะว่าเศรษฐกิจอย่างเดียวมันเพราะปัจจัยภายนอกมันเปลี่ยนหมดแล้วครับ
ครับ
มันเป็นการปรับตัวเพราะฉะนั้นตอนนี้หาดใหญ่เป็นช่วงบ่มเพาะของการขับเคลื่อนรุ่นใหม่
อืม
สังเกตว่าป้ายสีแดงที่เช่าเซ้งขายเริ่มค่อยๆลง ธุรกิจใหม่เริ่มเกิด
อืม ครับ
พันธุ์ใหม่เริ่มผลิบานเอกรู้สึกว่าการขายสินค้าและบริการเริ่มถูกทำให้สร้างสรรค์มากขึ้น
อืม ครับ
เริ่มรู้ว่าการแข่งขันไม่อยู่แค่พื้นที่ครับ ทำนองเดียวกันเราเห็นว่าคนในหาดใหญ่เนี่ยแข่งขันรู้สึกว่าแย่แต่มีบางส่วนที่ออกไปข้างนอกได้
อืม
แต่ก็ต้องยอมรับนะครับว่าบางส่วนก็แย่จริงๆเพราะฉะนั้นการที่จะแบบเติบโตจากภายในเนี่ยอันนี้สำคัญเหมือนกันครับ
อืม ครับ ที่แย่นี่เพราะปรับตัวไม่ทันหรือว่าที่แย่เพราะภาพรวมเศรษฐกิจมันแย่จริง
มีหลายส่วนครับถ้าแค่การบริโภคพื้นฐานเนี่ยบางทีอาจจะตกใจไหมครับ
ๆอืม
มีการเข้ามาของการแข่งขันจากส่วนหาดใหญ่ไม่เคยเจอการแข่งขันจากส่วนกลางเช่นห้างสรรพสินค้าหาดใหญ่เมื่อก่อนหาดใหญ่เราทานข้าวครับมี20ร้าน
อืม ครับ
ตอนเย็นก็นึกไม่ออกละ
อืม
พอมีห้างหาดใหญ่เปิดสัก 2-3 จุดครับมีห้างละ 40-40 เราอาจจะลืมสนับสนุนกันเอง
อืม อื ม ครับอืม
เราอาจจะทานแกงส้มน้อยลงเราอาจจะทานก๋วยเตี๋ยวน้อยลง
อืม ครับ
เราทานก๋วยเตี๋ยว40 บาท50 บาทเราบอกโอ้แพงจังเลยแต่ราเมง120เรารู้สึกว่าเราอาจจะจ่ายได้
อื มครับ <laughs> ใช่ ครับ
หรือแม้กระทั่งวัสดุก่อสร้างครับ
อืม
ร้านเจ๊เล็กๆที่เราเห็นนะครับเราอาจจะไม่ได้ซื้อ
อืม ครับ
เราอาจจะไปเลือกบริษัทขนาดใหญ่ที่ขนส่งดี เราอาจจะเลือกความสบาย
อืม ครับ
เพราะฉะนั้นมันมี2ส่วนเราเองหยุดสนับสนุนกันเองส่วนหนึ่งแล้วส่วนที่2คือการปรับตัวของธุรกิจเองเนี่ย
อืม
อาจจะตกใจเพราะปรับตัวไม่ทันเดิมหน้าบึ้งหน่อยก็ได้แต่ตอนนี้เอกว่าเขาไม่บึ้งแล้วล่ะครับตอนนี้เขารู้ว่าต้องยิ้มกว้างๆของต้องไปส่งโทรตาม
<laughs> ครับ
เป็นจุดที่เริ่มขึ้นจาก
อืม
หุบเขามรณะขึ้นมาแล้วล่ะครับแต่ว่าตอนนี้ก็คง
อ๋อมันลงต่ำเสร็จแล้วเหรอลงต่ำเสร็จแล้วมันกำลังจะขึ้นแล้วใช่ไหม
หาดใหญ่เป็นเมืองที่ทุกคนช่วยกันผ่านพ้นวิกฤตครับแต่ว่าเสน่ห์ของหาดใหญ่เนี่ยครับตอนมีน้ำท่วมคนไม่คุยกันก็คุยกันนะ
เออใช่
ข้างบ้านรู้จักก็รู้จักแล้วตอนนี้เพราะตอนนี้พอเรามีวิกฤตขนาดใหญ่เนี่ยเอกมองว่าเป็นโอกาสและเป็นความท้าทายอย่างมากที่ทำให้เราเข้ามาสู่การแข่งขันเรื่องการค้าการลงทุนเพราะว่าหาดใหญ่เป็นเมืองการค้าการลงทุนที่แข็งแรงมาก่อน
อืม อืม ครับ
ครับ
มันถูก disrupt ใช่ไหมคือมันเป็นส่วนหนึ่งของ disruption ใช่ไหมครับแล้วก็หาดใหญ่นี่อาจจะไม่เคยคิดว่าจะเจอกับความป่วนที่ผมเรียกความป่วนนี่นะครับขนาดนี้เลยอยู่ดีๆก็งงๆแหละพองงแล้วบอกเฮ้ยตกลงเนี่ยยอดขายอะไรก็ลงเศรษฐกิจก็
ครับ ครับ อ่า
พังไปแล้วเนี่ยนะแต่ว่าเราก็เห็นคนรุ่นใหม่เนี่ยก็เข้ามาทดแทนมีธุรกิจแบบใหม่ออนไลน์มีธุรกิจสตาร์ทอัพต่างๆอันนี้มามันปรากฏการณ์มันชัดแค่ไหนในหาดใหญ่
ครับ ครับ จริงๆมันชัดเรื่องหนึ่งครับที่พบว่าชัดๆคือเหตุผลในการมาหาดใหญ่กับเหตุผลในการเจริญของเมืองอื่นเนี่ย
อืม
มันมีเหตุผลกันอย่างมีนัยยะเช่นไม่ต้องมาดูหนังที่หาดใหญ่ก็ได้ละครับ
อืม
สงขลาก็มีละ
ครับ
สตูลก็มีละพัทลุงก็มีละ
อืม ครับ
ไม่ต้องมาซื้อของชำหรือซื้อของขนาดใหญ่ใน store ที่นี่ละเพราะจังหวัดตัวเองหรือแม้กระทั่งเมืองอำเภอเล็กก็มี
อืม ครับ
เพราะหาดใหญ่ก็จะผันตัวเองจากการเป็นผู้ค้าส่งบางส่วน
อืม
อาจจะต้องส่งให้ใหญ่ขึ้น
อืม
หรือทำอีกคือทำต้นทุนให้ดีขึ้น
ครับ
อย่างนี้ครับส่วนการเกิดของเด็กรุ่นใหม่เนี่ยครับมันเป็นช่วงการค้นหาครับเพราะว่าเกมมัน
อืม อืม
change ครับ
ครับ
สิ่งที่เคยใช้ได้ใช้ไม่ได้แล้วต้องมาช่วยกันหาข้อหนึ่งครับเราอาจจะหาภายในเช่นมีอะไรที่ทำได้บ้างก็จะเห็นมีการแข่งขันกันทำร้านนมสดแข่งขันกันทำร้านเครื่องเขียน
อืม ครับ อืม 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 อืม
มันไม่แปลกที่ทำเยอะแล้วหายไปบ้างผู้ชนะก็อยู่ได้
อืม ครับ
แต่ไม่ได้แปลว่าผู้แพ้คือแพ้นะครับ เขาได้บาดแผลไปแล้วครับ
อืม <laughs> ครับบาดแผล
เขาได้ความเข้มแข็งไปแล้วส่วนหนึ่ง
ว่า เออฮะ
ถ้าสปิริตของการไม่ยอมแพ้ครับ
ครับ
เอว่าผู้ประกอบการมันไม่สามารถหยุดได้แล้วครับเพราะถ้าตราบใดยังไม่หยุดและเชื่อมั่นในการทำงานหนักครับ
อืมอืม ครับ
ก็คิดว่าเรายังสู้ได้ครับ
อืมครับและการปรับตัวของหาดใหญ่นี่เห็นชัดเจนมากรุ่นเก่ากับรุ่นใหม่นี่ เชื่อมกันตรงไหนยังไง
มีสองส่วนครับรุ่นเก่าที่เก่าจริงๆหาดใหญ่ต้องยอมรับว่ามันเป็นเมืองที่มีทั้งพ่อค้านักธุรกิจ
อืม
มันมีตั้งแต่คนที่ค้าขายโดยไม่สนใจสิ่งแวดล้อมหรืออะไรเลย
ครับ
มันมีนักธุรกิจที่สนใจและ invest กลับหรือว่าให้ตอบแทนกลับมาชุมชน
ครับ
และปัจจุบันเป็นคนที่พยายามคุยทุกๆเรื่องครับ
อืม
เพราะฉะนั้นตอนนี้ยุค 2-3 ยุคที่อยู่ในเมืองเดียวกันนะครับก็มีการขับเคลื่อนอยู่เพราะฉะนั้น
อืม
ใครที่สามารถทำประโยชน์ให้กับชุมชน
ครับ
เอว่าหาดใหญ่เป็นเมืองที่ไม่สามารถพูดเหมือนสมัยก่อนได้ครับว่า
อืม
ทำอย่างเดียวโดยที่ไม่คืน
อืม
ไม่ตอบแทนกับสังคม
ไม่ได้แล้ว
ไม่ได้ละเป็นเมืองที่จะค้าขายตีหัวเข้าบ้านฟันไม่ได้ละ
อืม ครับ อืม
แต่เกมที่มันน่าสนใจมากครับคือทางหาดใหญ่เนี่ยเป็นเมืองที่ค้าขายเก่ง
ครับ
เรามาก่อน AEC เราพูดจีนตั้งนานแล้วครับ
ใช่ครับ
เราพูดภาษาอังกฤษตั้งนานแล้วครับ
ใช่แล้วภาษาจีนไม่ใช่ภาษาเดียวนะแค่แต้จิ๋วฮกเกี้ยนได้หมดนะ
ทักษะนี้คือทักษะที่สำคัญในการแข่งขันครับ
อืม
ที่พื้นที่อื่นอาจจะต้องเริ่มแต่เรามีอยู่แล้วครับ
ครับ อืมอืม
แล้วความเก่าในการคุณสุทธิชัยนั่งร้านโต๊ะอาหารครับ
อืม
เราจะพูดคุยหรือใช้ การพูดคุยสนทนาเชิงธุรกิจบนวงอาหารครับ
ใช่
เด็กที่เนี่ยถูกเลี้ยงดูตั้งแต่เกิด
อืมใช่หัวเซงลี่
หัวเซ็งลี่รู้และจังหวะจากคนแต่เอาเรื่องจริยธรรม
<laughs> อ่า อืม
เอาเรื่องการเห็นบ้านเมืองพอเมืองมีวิกฤตครับมันทำให้คนกลับมามองว่าเรื่องแค่ตัวเองอาจจะไม่รอด
ครับ อืมอืมอืม
การทำงานคนเดียวอาจจะไม่รอด
อืม
แล้วโลกนี้มันใหญ่เกินกว่าจะเป็นของใครครับ
ครับ
ถ้าเราบอกว่าหาดใหญ่ไม่พอก็แข่งกับประเทศ
อืม
ถ้าประเทศไม่พอก็แข่งกับอาเซียนอาเซียนไม่พอก็แข่งกับโลก
ใช่
มันเหลือพอครับเมืองเล็กนิดเดียวเอง
ครับ ความเป็นเมืองชายแดนของหาดใหญ่
ครับ
ติดกับชายแดนเนี่ยมันเป็นข้อดีข้อได้เปรียบหรือข้อเสียเปรียบเป็นอุปสรรคหรือว่าเป็นโอกาส
เอกว่าการเป็นเมืองที่เป็นฮับหรือเป็นทรานสิตเช่นมีสนามบินมีชายแดนมีการขนส่งหรือแม้กระทั่งการมีมหาวิทยาลัยที่มีประชากรแฝงเข้ามาเรื่อยๆครับ
อืม ครับครับ
เป็นปัจจัยหนึ่งที่ทำให้หาดใหญ่เนี่ยยากที่จะล่มสลายเพราะว่ายังไงก็ต้องมาเรียน
อืม ครับ
ยังไงก็ต้องมารักษาพยาบาล
อืม
ยังไงก็ต้องผ่านเส้นทางแต่เราจะสามารถทำให้เกิดผลประโยชน์หรือคุณภาพชีวิตที่ดีที่สุดไหม
อืม
อันนี้ต้องทำ
ครับ
ต้องสร้างขึ้นมา
ครับ
เราเคยเป็นเมืองที่มีอนาถาครับเอกชอบเรื่องนี้มากนะครับอาจารย์เคยเล่าฟังแปลว่าเราทำเรื่อง
อืมครับอืม
Aging Society ตั้งแต่โอ้โห 40-50ปีที่แล้ว
ตั้งแต่ผมเด็กๆแล้วนะเมื่อ 50-60 ปีก่อนนะมีอนาถาที่ดังมาก
ครับ แปลว่าผู้ใหญ่สมัยก่อนสนใจผู้สูงอายุ
ครับ
เราเอาธนาคาร กสิกเอกถ้าไม่ผิดจะเป็นน่าจะเป็นกสิกรไหมครับที่เป็นสาขาแรกๆที่มาดูเรื่องการเงินครับ
ครับ
เรามีแบงก์ชาติ
อืม
รู้เรามีเรื่องการยางเรามีงานวิจัยแม้กระทั่งอุทยานวิทยาศาสตร์ครับ
ครับ
จริงๆแล้วตัวเมืองเองเนี่ยไม่เคยหยุดพัฒนานะครับ
อืมอืมอืมครับ
ครับแต่การเอาบริบทพวกนี้มาใช้กับเด็กยุคล่าสุดเนี่ยครับ
อืมครับ
แต่เรื่องนี้สำคัญครับพอเด็กยุคของเราเนี่ยพอเก่งจากที่นี่ครับไปเรียนกรุงเทพแน่นอนว่ามันสบายครับหรือถ้าไปต่างประเทศก็อาจจะสบายสุดๆเลยครับ
อืม ครับ ครับ
เริ่มมีเด็กกลุ่มนึงเนี่ย เริ่มรู้สึกเอือมระอาละอาจจะไม่ชอบรถติดละ
อืม อืมอืม
อาจจะคิดถึงบ้านละ
ครับ
และเอกว่าหาดใหญ่ยุคนี้เป็นยุคที่น่าสนใจที่ผู้ใหญ่พ่อแม่เนี่ยถ่ายให้ลูกเร็วกว่าปกติ
อืม
ไม่ต้องรอให้
ครับ
เป็นอากงแล้วครับตอนนี้รุ่นคุณลุงก็เริ่มปล่อยมือละ
ครับ อ่าอืม
เพราะก็เลยเป็นยุคที่หาดใหญ่เนี่ยกำลังเปลี่ยนผ่านสู่ยุคใหม่ครับ
ครับ
โดยมีผู้ใหญ่คอย support ถ้ามองอย่างนี้เนี่ยเมืองนี้ก็มีโอกาสที่
อืม ครับ เราเริ่มเห็นคนกลับไหมคนรุ่นใหม่
โอ้เ
กลับจากกรุงเทพกลับหาดใหญ่ไหม
ห็นกลับมาทั้งสำเร็จกลับมาอกหักมีหลายเรื่องเป็นเมืองพื้นฐานครับแต่อะไรครับ คุณภาพชีวิตเรามีโรงหนังแล้วนะครับ
อืม
เรามีร้านอาหารดีๆ
ครับ
เรามีคุณภาพชีวิตที่เขาใช้ได้
ครับ
เรามี1ชั่วโมงที่ไปอ่าวไทย
อืม
เรามี1ชั่วโมงครึ่งที่ไปอันดามันและถ้าเอกจะไปเชียงใหม่ก็ใช้แค่2ชั่วโมงจาก
อืม
direct flight จากที่นี่ครับ
อืมอืมอืมครับแล้วก็ยิ่งตอนนี้ อินเทอร์เน็ตทำให้ปัญหาของระยะทางมันหายไป
หายไปเยอะครับ
อืมครับสามารถที่จะติดต่อสื่อสารกันได้อยู่ตลอดเวลาคุณภาพชีวิตของคนหาดใหญ่ดีกว่ากรุงเทพไหมในแง่ของจราจรในแง่ของอาหารการกินความแออัดยัดเยียด
อันนี้สิ เมื่อก่อนเอกทำร้านอาหารเป็นเชฟครับ
เออ
พอวัตถุดิบเอกหมดเนี่ยครับวิธีการก็คือโทรบอกมอเตอร์ไซค์รับจ้างอีก10 นาทีวัตถุดิบทั้งหมดมากองที่โต๊ะครับ
เออ เออ
หรือถ้าอยากจะไปซื้ออะไรสักอย่างครับเอกก็แค่ขับรถหรือนั่งมอเตอร์ไซค์ไปเอกก็จะเจอร้านวัตถุดิบ
อ่า
ของสดในตลาดตอนเย็นครับ 15 นาทีถึงตลาดแล้วครับ
ครับ อืม อืม
อันนี้แค่คุณภาพชีวิตพื้นฐานไม่นับของการนัดเพื่อนฝูงทานข้าวคุณวิชัยคนหาดใหญ่เนี่ยประโยคพื้นฐานครับกินอะไรดี
กินอะไรดี
เพราะว่าเรากินได้บ่อยเท่าที่ต้องการครับ
เออใช่
เรานัดกันได้เลยไม่ต้องบอกว่าไปที่ไหนเพราะว่าไปที่ไหนก็ได้
เออ เออ อืม
มันเป็นเมืองที่มีความหนาแน่นของพื้นที่เอกว่าน่าสนใจนะครับ
ครับ
เล็กมากแล้วก็ครบในพื้นที่ขนาดนี้ครับ
อืม ครับอืม
มี 5โรงพยาบาลขนาดใหญ่มีมหาวิทยาลัยเยอะแยะครับ
อืม ประชากรเท่าไหร่หาดใหญ่เนี่ยในเมือง
ตอนนี้เอก
เป็นกี่แสนนะ
2-3 แสนไหมครับถึง
3 แสนได้นะครับ2-3
ครับครับ
แสนได้แต่
ครับแล้วมีประชากรแฝงที่ค่อนข้างเยอะครับ
ใช่ใช่แต่หมายถึงว่าตัวเลขทางการเนี่ยประมาณ3 แสน 3-4 แสน
ใช่ ครับ
แต่ว่ามีมหาวิทยาลัยแถวนี้ตั้งหลายแห่ง
ใช่ครับ
นะครับแล้วก็มีธุรกิจต่อตารางเมตรเนี่ยอาจจะมากที่สุดในประเทศก็ได้
อันหนึงที่น่าสนใจครับเอกถามเพื่อนต่างจังหวัดว่ามาหาดใหญ่มาทำไม
เออ
เดินมาคิดว่ามากินอาหารท้องถิ่นครับ
อืม
ท้องถิ่นที่ไหนก็มีครับ
ครับ
เขามากินอาหารญี่ปุ่นครับ
ญี่ปุ่นเหรอ
เพราะว่าร้านอาหารญี่ปุ่นคนที่จบเชฟมาเนี่ย อาหารญี่ปุ่นจะอร่อยเมื่อไหร่ครับเมื่อรอบมันเร็ว
อืม
เพราะหาดใหญ่มีการบริโภคและมีร้านญี่ปุ่นเยอะมีซัพพลายเออร์ที่ดีเพราะฉะนั้น
ครับ ครับ
เขาก็เปิดร้านอาหารแปลว่าเป็นเราสามารถเลือกปลาบางเมืองได้จากหาดใหญ่ที่สดนะครับ
โอ้
เลือกหอยนางรมที่ดีได้
อืม อืม
เราสามารถใช้วัตถุดิบจากท้องถิ่นที่มีในสงขลาเองหรือว่าจากอันดามันเองเนี่ยในกระบี่หรือว่าในลันตาหรือในสตูลเร็วมากเลยครับ
ครับ อืม อืมครับ
ครับเพราะเมืองนี้ก็เลยเป็นยังมีเสน่ห์ของการมีวัตถุดิบที่ดีครับ
ครับคุณเอกมีธุรกิจเรื่องของกาแฟด้วย
ครับ
ผมก็แปลกใจเพราะว่ากาแฟนี้ต้องเอาจากโน่นเนี่ยเชียงรายนะครับแต่ว่ามันอยู่คนละซีกของประเทศเลยคิดยังไงถึงมาทำกาแฟที่หาดใหญ่
ครับ จริงๆแล้วเอกเคยทำเรื่องกาแฟมานานแล้วครับแล้วก็สนใจเรื่องกาแฟมากๆครับ
อืม
กาแฟเป็นพืชที่ โอ้มันครบนะครับ
ครับ
วิถีชีวิตชุมชนเกษตรการตลาด
อืม อืม
ไม่มีอะไรที่ไม่อยู่ในเรื่องของกาแฟ
ครับ
มันเป็นพืชที่สนุกสนานเอกก็เลยชอบเรื่องกาแฟครับแล้วก็โดยส่วนตัวชอบดื่มด้วยครับ
อืมอืม เออฮะ
อะไรก็เรียนเรื่อง flavorist เรื่องการ cupping ก็ทำเรื่องกาแฟครับเอกก็มีเพื่อนที่ทำกาแฟอยู่ที่บนดอยอยู่บนที่เชียงรายกาแฟบนพื้นที่ดอยช้างครับหมู่บ้านดอยช้าง
ครับ อืม ครับ อืมอืม
ก็รู้จักกันมาเป็น10 ปีครับก็พัฒนากาแฟด้วยกันครับ
ครับ ครับทำยังไงทำยังไงที่จะเอาจากเชียงรายมาแล้วก็สร้างแบรนด์ได้ยังไงมีอะไรพิเศษกว่ากาแฟคนอื่นเขา
แล้วก็ จริงๆเอกอาจจะไม่ได้ทำแค่ไม่ได้มองแค่กาแฟเชียงรายครับเอกมีไป develop ที่กระบี่แล้วก็มีที่ชุมพรแล้วก็มีไปคุยที่ระนองครับคือกาแฟในเมืองไทยเนี่ยเป็นพืชเศรษฐกิจที่
ครับ
มีอนาคตและสร้างคุณภาพชีวิตได้
อืม
และเป็นเกษตรประณีตได้ด้วยเพราะฉะนั้น
ครับ ครับ
เราสามารถทำเอาใบมาทำชาก็ได้นะครับ
อืม
เอาดอกมาทำชาเอาเปลือกมาทำเครื่องดื่มได้
อืม ครับครับ
ทำปุ๋ยได้เพราะฉะนั้นพอเอกขึ้นไปบนดอยครับก็ สิ่งหนึ่งที่เปลี่ยนไปในเมืองไทยครับเอกว่าโลจิสติกในเมืองไทยดีขึ้นมากแล้วครับ
อืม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 
ถ้าวางแผนดีๆครับเราสามารถบินไปเชียงรายด้วยเงิน 500-600 บาท
ใช่
เอกไปถูกกว่าไปนครนะ ไปถูกกว่ามากครับแล้วบนดอยเองมีที่ก็ไม่มีค่าใช้จ่ายก็อยู่กับชาวบ้านไปเก็บผักมาทำอะไรเงี้ยครับ
อ่า ครับ ครับกาแฟขนมาจากเชียงรายมาถึงหาดใหญ่
เราทำที่เชียงรายเลยครับ
ออกไปทำที่โน่นเลยนะครับ
ทำที่นู่นเลยครับทำ process ที่นู่นเลยแล้วก็ แต่เราใช้ความรู้และองค์ความรู้ทางวิทยาศาสตร์เนี่ยของที่นี่บางส่วนแล้วก็ที่เชียงรายบางส่วนเพราะว่า
ครับครับ ครับ
อย่างเช่นที่มหาดใหญ่เนี่ยมีคณะวิศวกรรมอยู่ทำคอมพิวเตอร์ใช่ไหมครับอย่างการทำเซ็นเซอร์เองหรือการทำ programming เองเนี่ยเราใช้ที่นี่ครับ
ครับ อืม
ส่วนความรู้ใช้ที่นั่น
ครับ
ครับแล้วก็
วันนี้เรานั่งอยู่ที่นี่นะครับ Tuber ซึ่งเป็น the first co-working space in หาดใหญ่นะครับเป็น co-working space อันแรกของหาดใหญ่ Startup หาดใหญ่ตอนนี้คึกคักแค่ไหน
จริงๆแล้วต้องชื่นชมทูเบอร์นะครับเพราะว่าเป็นคนแรกๆที่มาเล่าเรื่องของการเป็นสตาร์ทอัพตั้งแต่ยังไม่ดังเลยนะครับแล้วก็ช่วยกัน
ใช่
develop ecosystem มาขึ้นมาครับสตาร์ทอัพในหาดใหญ่เนี่ย
ครับ
มีแบ่งเป็น2 generation ครับ generation ที่บูมเฟื่องฟูจากการ
อืม
อุดหนุนของงบประมาณภาครัฐหรือการมาของกระแสเอง
ครับ
ช่วงนั้นเนี่ยสร้างผู้เล่นเยอะพอสมควรครับ
อืม
แล้วก็สร้างผู้มีชีวิตและผู้เสียชีวิตเยอะพอสมควรเหมือนกัน
พอสมควร ครับ
แต่สิ่งหนึ่งที่เอกชอบการเข้ามาของสตาร์ทอัพครับมันเป็นคนละเกมของ SME
อืม
สตาร์ทอัพจะมองเรื่อง global ครับมองเรื่อง scale
ครับ อืม
แปลว่าวิสายตาหรือแว่นของเราเนี่ยเปลี่ยน
ครับ
การแข่งขันเปลี่ยนประโยคที่จะบอกว่าการ manage ก็จะเป็นเรื่องของ ตลาดต่างประเทศ
ครับ
การใช้ สิทธิบัตรการลงทุนทางวิทยาศาสตร์
อืม อืม
การไปคุยกับนักวิจัย
ครับ
เอกว่าเรื่องพวกนี้แหละครับแล้วสตาร์ทอัพใหญ่เนี่ยไม่ใช่สตาร์ทอัพสายที่เป็นแค่ผิวเผินอย่างเดียวเรามี Deep Tech มี Med Tech
ครับ
มี Agri Tech มีอะไรที่มีความหลากหลายค่อนข้างสมบูรณ์ครับ
ครับ
ก็ทำกันอยู่เยอะครับแล้วก็เริ่ม คัดกรองคนที่ใช่เนี่ยก็เริ่มไปอยู่เส้นทางที่เอกคิดว่ามีความสามารถที่จะยืนอยู่ได้แล้ว
ครับ
แล้วก็ทำนองเดียวกันเนี่ยตัว ecosystem เดิมเองเนี่ยก็ไม่ทิ้งที่จะสร้างคนรุ่นใหม่ที่จะเข้าขึ้นมาครับเพราะ
อืม ครับผู้ประกอบการรุ่นใหม่ มองถึงการคุกคามของ disruption ต่อธุรกิจเก่าอย่างไร
มองจริงๆจริงๆเอกก็ยังมองว่าเป็นความท้าทายที่สนุกครับก็คือต้องยอมรับก่อนว่าเกมนี้มันอาจจะ over บางส่วนคือต้อง restart ใหม่แล้วเพราะเราเล่นใหม่แล้วครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าเราไปมองว่ามันเป็นการแก้ไขของเก่ามันไม่สนุกครับ
อืม
มันมีของใหม่ให้เล่นเต็มเลยครับ
ครับ
มันมีเทคโนโลยีที่เข้ามาใน Facebook เราทุกวัน แปลว่าอะไรครับโอกาสมีทุกวินาทีครับ
ใช่
แต่การหยิบโอกาสมาใช้เนี่ยข้อหนึ่งเราเป็นผู้สร้าง
อืม ครับ
เราเป็นผู้ใช้
อืม
หรือเราจะเป็นผู้ทำทั้งสองอย่างด้วยกันเอกว่ามันเป็นเรื่องที่ มันไม่ได้ disruptive ของเราเนี่ยมันไม่ได้แปลว่าต้องมีใครสักคนคนหนึ่งหายไปครับ
อืม ครับ
อาจจะกลายเป็นแปรรูปไปบางธุรกิจอาจจะต้องปิดแล้วนะครับเพราะว่าไม่มีความต้องการอีกแล้ว
อืม ครับ ครับ
แต่ทักษะ
อย่าตกใจถ้าบางธุรกิจจะต้องเลิก
แน่นอนครับกะปิ ที่ถูกปั้นเป็นก้อนอาจจะต้องไปเข้าเป็น freeze dry เพื่อจะส่งออกต่างประเทศ
อืม อืม
ให้มองเหมือนว่าเป็นโอกาสที่มหาศาลเราไม่เคยมีตลาดโลกอยู่ที่บ้าน ถ้าเรามองว่าตอนนี้ตลาดคือทั้งโลกครับ
อืม ครับ
เราตั้งเป้าใหม่
ตลาดโลกอยู่ในมือถือเราเลยนะ
โอ้โหแล้วมันโอกาสมันเหลือ
นะครับ
จะพูดเลยครับแต่เกมเนี้ยเกมใหม่เนี่ยมันไม่มีผู้ชนะคนเดียวครับ
อืม อืมอืมอืม
หมดสิทธิ์
ครับ
มันต้องชนะร่วมกันมันต้องเป็น cooperation มันต้องร่วมกันชนะเราเคยคิดยุทธศาสตร์ร่วมกันชื่อว่า Win Serve S
Wins ชนะเยอะ
ใครสร้างผู้ชนะเยอะสุดคนนั้นชนะ
อืมอืมอืมครับ
ก็ร่วมครับมันไม่ใช่แค่
ครับ
คู่ค้าไม่ใช่แค่ชุมชนไม่ใช่แค่สิ่งแวดล้อม
อืม ครับ
มีบริบทที่เกี่ยวข้องอีกเยอะมากที่เราคิดถึงครับ
อืม ครับ
แล้วถ้าเราแตกไปปุ๊บเนี่ยก็จะมีโอกาสใหม่ๆขึ้นมาเต็มเลยครับ
ครับอย่างหาดใหญ่นี่โตมาจาก ยางนะครับมาจากท่องเที่ยวนะครับมาจากการผลิตบ้างบางส่วนมาจากธุรกิจชายแดน
ยาง ครับ ครับ
สมัยผมเด็กๆเนี่ย หาดใหญ่ภาพลักษณ์ก็คือของเถื่อนของมีภาษี
ครับ
นะฮะ ของตลาดมืดพูดง่ายๆเนี่ยนะจนกลายเป็นว่าทุกคนมาหาดใหญ่เพื่อจะมาหาของเหล่านี้ถูกๆเหล่านี้
ครับ
เปลี่ยนไปไหมตอนนี้
เอกว่าในบริบทในช่วงเวลานั้นในช่วงไกลปืนเที่ยงในยุคสมัยก่อน
อ่า
การเกิดเรื่องนี้อาจจะไม่ผิดก็ได้นะครับอาจจะไม่ถูกกฎหมายแต่ว่าในบริบทณเวลานั้นๆมันอาจจะเกิดขึ้นมาแต่ถามว่าถ้ามันเกิดขึ้นมาแล้วนะครับ
ครับ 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 อืม อืม
สมมติว่าหาดใหญ่ เป็นเขตปลอดอากรที่ถูกต้องได้ไหมครับ
อืม
แล้วเราไปดิวโอท็อปจากญี่ปุ่นมา
ครับ
ให้เป็น hub ของการขายสินค้าปลอดอากรแบบสร้างสรรค์
อืม ครับ
เพราะว่าไม่ต้องทำตลาดเรื่องตลาดสร้างสรรค์กับเขตปลอดอากรทุกคนมี
อืม
perception อยู่แล้วว่าที่นี่คือปลอดอากรก็ทำให้ถูก
ครับ
รัฐก็มา manage รายได้ซะให้มันเรียบร้อยเอกว่าก็ยังมีโอกาสอีกมากที่จะทำเรื่องพวกนี้ครับ
อืม ครับ อืม
หรือแม้กระทั่งการเกิดเรื่องพื้นฐานเช่นการขนส่งเองครับ
ครับ
เรามีธุรกิจขนส่งที่เยอะมากครับ
อืม
แล้วก็เป็นฮับไม่ต้องรอให้เขามา disrupt หรือทำให้เราหายด้วยครับ
ถูกต้องครับ
เราจับมือกันเลยครับ
อืม
เราโคไปยังพื้นที่ต่างๆแล้วความเป็น
ครับ
local เนี่ยนะครับความเป็นชุมชนความเป็นเนื้อที่กินข้าวเหมือนกันแกงส้มเหมือนกันเนี่ยครับแต่ว่ามันคงจะทำให้เมืองนี้มันไปต่อได้อีกเยอะเลยแหละครับ
อืม อืม ครับ มองในแง่ของอินเทอร์เน็ตออนไลน์ต่างๆนานาแล้วก็โน่นมองเข้ามา AI มองเข้าไปในเรื่องหุ่นยนต์ต่างๆเนี่ยแล้วเรามองข้ามชายแดนไปฝั่งมาเลเซีย
ครับ
เรากับมาเลเซียจะเชื่อมต่ออะไรกันได้บ้างแค่ไหน
จริงๆสำคัญมากครับคือ ไม่มีสิทธิ์ปฏิเสธการที่จะไปรู้เขาเลยครับแต่ว่าอย่างเด็กรุ่นเอกเนี่ยก็ต้องไปเริ่มไปดูยุทธศาสตร์มาเลเซียว่า
อืมอืม
มหาเทท่านคิดยังไง
ครับ
ท่านวางเรื่องเขตปลอดอากร free trade สมัยก่อนยังไง
ครับ
ท่านวางแผนมาตรงจุดที่เป็นลังกาวียังไง
ครับ
มีการย้ายจากฝั่งซ้ายฝั่งขวาหรือการทำระบบรางยังไงเป็นหน้าที่ต้องรู้เพราะว่าเราเชื่อมโยงกัน
อืม ครับ อืม
ด้วยการค้าการลงทุนครับเพราะฉะนั้นถ้าเราผลิตสินค้าไม่ตรงกับความต้องการ
ครับ อืม
หรือไม่สามารถส่งมอบได้อันนี้จำเป็นเพราะปัจจุบันที่เชื่อมกันนะครับเห็นว่าด้วยเนื้อเนี่ยคนหาดใหญ่คนมาเลเซียเนี่ยทำการค้ารู้จักกันในระดับครอบครัวก็หลายคนนะครับ
อืม ใช่ครับ
เป็นเพื่อนกันเป็นเสี่ยวกันเป็น
อืม
จริงๆจุดนี้เป็นจุดที่แข็งแรงครับเป็นจุดที่
ครับ
ไม่สามารถใช้เทคโนโลยีอะไรมาสร้างได้เพราะเราเกิดด้วยความผูกพันหรือความเป็นมนุษย์นี่แหละครับตั้งแต่แรกเลยครับ
อืม ครับ ครับ ครับ
ครับ
มองไปข้างหน้า5 ปี
ครับ
คุณเอกอยากจะเห็นหาดใหญ่เป็นยังไง
จริงๆหาดใหญ่ตอนนี้ปัจจุบัน
เดี๋ยวนี้ผมไม่กล้าพูด10 ปีแล้วนะมันไกลเกินไปแล้วนะเอา5 ปี3 ปีด้วยซ้ำไป3 ปี5 ปีข้างหน้า
อีก3 ปีถ้าไม่มี robot อะไรมาขับรถตุ๊กๆหรือไม่มีอะไร
ซึ่งเป็นไปได้นะ
มาอยู่ครับคือ
เดี๋ยวว่ามันมีแล้วนี่ไอ้รถขับเองอ่ะ
แน่นอนครับสิ่งที่หาดใหญ่จะเปลี่ยนและจะไม่เปลี่ยนครับเอกว่าสิ่งที่เอาที่ไม่เปลี่ยนก่อนครับ
ครับ ครับ
คุณภาพชีวิตหาดหรือความเป็นเมืองหาดใหญ่หรือ
อืม
ความเป็นคนหรืออาหารหรือรากของเมืองครับ
อืม
หลายครั้งมีคนบอกหาดใหญ่ว่าไม่มีรากซึ่งเรื่องนี้ปฏิเสธสุดซึ้งไม่จริงเลยมีโรงเรียนมีคนสร้างบ้านสร้างเมืองมีคนทำถนน
ไม่จริงไม่จริง ครับ
มีหลายเรื่องดีๆที่ถูกทำขึ้นมาครับอาจจะมีเรื่องไม่ดีหรือเรื่องที่เราไม่ชอบบ้าง
อืม ครับ
เราก็ไม่เล่าแล้วครับ
<laughs> ไม่เล่าแล้วใช่ไหม
เราไม่เล่าแล้วครับ
ครับ
แล้วจริงๆมันก็จะเหลือน้อยมากแล้วครับเพราะหาดใหญ่ที่จะเกิดขึ้นอีก5
ครับ
ปีครับเราคาดหวังว่าเด็กรุ่นใหม่ที่จบกลับไปครับ
อืม ครับ
เมืองของเราเองเนี่ยจะมีความพร้อมในการต้อนรับเขา
อืม
เมืองของเราจะมีความพร้อมในการไป ร่วมกันพัฒนานอกจากหาดใหญ่
ครับ
เราจะพัฒนาร่วมกับสตูลกับพัทลุงกับกระบี่กับภาคใต้กับมาเลเซียกับประเทศไทยเพราะฉะนั้นหาดใหญ่ว่าจะมีความเป็นสากลมากขึ้นมากๆครับ
อืม อืม ครับคุณหาดใหญ่พร้อมที่จะเป็นเมืองสากล
ครับ
global city
ครับ
ไม่ใช่เป็นเพียงแค่ว่าใหญ่ที่สุดในภาคใต้เป็นเมืองธุรกิจการค้าดังที่สุดไม่ใช่
จัดปาร์ตี้บนยอดเขาสนุกมากเลยนะครับขึ้นไปคนเดียวคนหนาวอยู่
เหรอครับใช่ไหมครับ
ครับ
ฉะนั้นทั้งเรื่องของความเข้าใจความรู้การปรับตัวนี่คุณเอกมั่นใจว่าหาดใหญ่จะ พ้นจากไอ้หุบเขาแห่ง มรณะนี่ได้
เอกมั่นใจในสปิริตของถ้าพูดถึงความเป็นบ้านเราเปลี่ยนอะไรก็ได้แต่เราเปลี่ยนบ้านเกิดไม่ได้ครับ
อ่าใช่
เอกเชื่อเรื่องความเป็นหาดใหญ่ส่วนหนึ่งว่าคนหาดใหญ่เองเนี่ยมีสปิริตของการเป็นผู้ประกอบการที่สูงมาก
อืมอืมอืม
และการเป็นผู้ประกอบการที่ยาวนานแล้วก็ผ่านร้อนผ่านหนาวมาเยอะครับเราอาจจะเคยทำอะไรผิดพลาดมาบ้าง
ครับ
เราอาจจะทำให้เมืองมีทิศทางที่ดีหรือไม่ดีบ้างเอกว่าเราเรียนรู้แล้วนะครับ
ครับ
ยุคหลักถัดไปเนี่ยคนของหาดใหญ่เองเนี่ยเด็กรุ่นใหม่เองหรือผู้ประกอบการรุ่นใหม่เนี่ย เราก็จะขีดเมืองให้มันสวยงามมันไม่ใช่โลกสวยนะครับแต่มันต้องเป็นอย่างนั้น
ครับ
คุณภาพชีวิตที่คนเดินถนนได้ต้นไม้มันเขียวขึ้นอาหารดีสะอาดมันเป็นเรื่องที่ไม่ได้ไกลตัวครับส่วนเทคโนโลยี
อืม ถูกต้อง
เราใช้มัน
อืมแล้วที่มันยิ่งมาเร็วเราก็ยิ่งใช้มันเร็ว
ให้เร็ว
อืม
มันไม่เทคโนโลยีไม่ได้มาทำลายอะไรเลยครับ
อืม
เรามองว่าหมอสแกนการรักษาได้ดีขึ้น
อืม
เราเข้าถึงการรักษาได้ดีขึ้น เราสื่อสารได้ใกล้ขึ้น
ครับ
แม่เอกส่งสติ๊กเกอร์ได้เก่งมากเลยนะครับ
เหรออายุเท่าไหร่แล้วคุณแม่
โอ้คุณแม่60 กว่าจะ70แล้วครับ
ส่งสติ๊กเกอร์เก่งมาก
แม่ถ่ายรูปกับข้าวมาให้ดูครับ
เออ
เอกส่งลิงก์การทำอาหาร ของยากๆมาให้แม่ดู
อ่า
เราใช้เป็นประโยชน์ครับ
อืม
เพราะแต่สิ่งหนึ่งที่หาดใหญ่จะต้องทำก็คือว่า มันไม่สามารถโตด้วยธุรกิจอย่างเดียว
ใช่
มันต้องมีปัจจัยสังคม มันต้องมีปัจจัยสิ่งแวดล้อม
อืม
มันต้องมีปัจจัยว่าด้วยการเป็น active citizen
อืมอืม
เมืองเนี้ยเอกว่าหาดใหญ่ถึงเวลาที่จะต้อง ถ้าน้ำท่วมต่อไปนี้ครับ เราจะไม่โทรหาเทศบาลนะ เราจะเอามือไปขยำขยะหน้าบ้านก่อน
อืม
แล้วก็ทำให้น้ำมันไหลก่อน
อืม
แล้วถ้าไม่ไหวจริงๆ อะไรที่เป็นหน้าที่ของรัฐ เราก็เดินไป เอกว่ามันคงหมดยุคการบ่นแล้วล่ะครับ
ใช่ครับต้องเติม
มันต้องไปด้วยการเสนอทางออกและร่วมกันแก้
ถูกต้องถูกต้อง
ครับ ครับ
นี่ครับผมเดินทาง ทั่วประเทศเนี่ยเพื่อจะตั้งคำถามนี้ครับว่าทุกจังหวัดพร้อมในการที่จะตั้งรับความเปลี่ยนแปลงอันเกิดจากเทคโนโลยีแล้วหรือยังและหาดใหญ่เป็นหนึ่งจุดที่สำคัญมากสำหรับผมและสำหรับประเทศผมเชื่อว่าหาดใหญ่ปรับตัวอย่างไรหาดใหญ่ตั้งรับอย่างไรและก็หาดใหญ่ล้ำหน้าอย่างไรเพื่อพิสูจน์อีกครั้งหนึ่งครับว่าคนหาดใหญ่ พร้อมเสมอสำหรับการท้าทายทุกอย่างครับขอบคุณมากครับคุณเอกครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมาก
สวัสดีครับ